สวัสดีครับพี่น้อง มีออเดอร์สองลังครับต้นเดียวสองลังวันนี้ พา พานไก่ไปตีครับไปเชือด
สวัสดีครับ
ไก่คนหากินครับ
ครับ
ต้นเดียวสองลัง
โอ้ สูงบ่
สิบลูกทอยเลยขั้นต่ำ
อืม
อ้าวแต่ทอยพันไก่มาผมจะได้ไม่ต้องพกทอย <laughs> หนักรถอย่างหนัก ช่วงนี้ก็สูงๆก็ต้องใช้คนช่วยครับพี่น้อง พันไก่ไก่คนหากิน
เดี๋ยวผมมาช่วยดูครับ
<laughs> อ่ะ ที่สำโรงครับมี เอฟ ซี บอกมาไปเดินทางกันเลย อ่ะมาถึงแล้วพี่น้อง ห่างทางเลย เอฟ ซี สำโรง ต้นเดียวสองหลัง หัวหน้าอุ้มดีครับดอกย่างยังหอมครับผมก็ไม่รู้นะว่าตอมหรือเปล่า ตอมก็คืนหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเลยไม่ฟันธง ลังนั้น อ่าเป็นรูปทรงลังเลยครับแต่ว่าลังนี่เชิงกระดาษแต่จะลมดูเลยลังกระเทินขึ้นไป ผมเคยคืนอยู่ครับได้ ต้นเดียวสองลังแหละตอนวันนั้นก็ทำคลิปหรือเปล่าสองปีก่อน อยู่คอนเก่าอะนะ เดี๋ยวอันนี้ไม่มามาอยู่คอนใหม่ตรงนี้เดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ อ่ะ ต้นเดียวสองลังครับ ดูลังนี่ก่อนผึ้งใหม่หรือเปล่า อันนี้เป็นผึ้งใหม่ครับ แต่อันนี้เป็นรูปทรงลังแล้วอยู่คอนเก่าที่ผมเคยลงคลิป ผมเคยโอบขึ้นครับขึ้นต้นหน่อยนู่นแหละเห็นแต่ถ่ายลังนู้น ลังนั้นเป็นแผ่นแล้วครับ ลังนั้นอ่ะเป็นแผ่นแล้ว แต่ก็คงจะไม่เต็มที่ ผมเคยมาดู ขับรถผ่านมา อ่ะจะทำครบเตรียมอุปกรณ์อีกสักครู่ อ่ะ ตีทอยเอาไว้แล้วครับพี่น้อง สิบกว่าลูกทอยไม่พอ ตีทีหน่อย ดีพึ่งนะนี่มันไม่ค่อย หนูว่ายังไงเท่าไรพอตีทอยได้อยู่ ถ้าเป็นนาอื่นแล้วโอ้ยแกเอ้ยตีทอยแทบไม่ได้ อืมทอยมดอยู่แค่นั้นแหละ ทอยผ่านไก่ รู้สึกว่า จะครบเลย จะมีกิ่งจุดครบก่อนเลาะลังผึ่ง ระวังฟืนระวังไฟครับ ใบ ใบไม้แห้งเยอะ มานี่ เดี๋ยวจะล่วงเราต้องตั้งก่อน อันละ ต่อไปเป็นการโอบ รังนี่ เป็นรังกัว อึ๊บ ขบดับนี่ คุบดับ ไปจุดใหม่ นี่ เฮ้ยใหญ่ ขึ้นมาบนช่องใหญ่ครับ จูคาบเก่าครับรอยเจ้าถิ่นเขาเอา ได้ห้าโล ติดแล้ว งูลังหนึ่ง เฮ้ยใหญ่แฮะ งูลังหนึ่งครับ ทางตะวันออก คมเคยเอานี่ คอยหน่อย สองขวดแล้วคนอีกสองขวด เขาปีหลังไม่ทันเขา โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง อืม อู้ใหญ่ ยอ โอเคยัง โอ้โหสวย แล้วเราบังหน่อยเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหหัวน้ำครับพี่น้อง โอ้ลัง ยังไม่เต็มดีแต่สวย อีกด้านหนึ่ง อืม เอออย่างสวย อึ๊บ เอ้าด้านนี้เกสรเยอะ โอ้เกสรครึ่งหนึ่งของน้ำผึ้ง ด้านนู้นมีหัวน้ำครับ ตรงนี้นะ ตรงปลายนิ้วผมเนี่ย ด้านนู้นจะเป็นหัวน้ำ อ่ะตั้งกล้องครับลังนี่ ผลเกสรหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยแยกตอนขั้นก็ได้ อ่ะ ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ ไก่ถุงแกง โอ้โดนขวดด้วย ดีที่ขาดดิ เจาะนู่น อืดจืด พอดีเลย สวย เอ๊ะเกสร ฝั่งนุ่นนะ ต้องปัด ยังไงนี่ ปอด เกสรหนาเปอะ ดอกงิ้วดอกนุ่น งิ้วฟาด งิ้วป่า ก็มี เดี๋ยวค่อยไปแยกครับพี่น้อง ด้านนู้นละที่ถ่ายให้ดูว่าเกสรเยอะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปแยกด้านนี้มีเกสร อืม เยอะสบาย ลังขอครับพี่น้อง อันนี้เป็นขี้ผึ้ง ไปทำหนู สวย ขี้ผึ้งครับ อ่ะขี้ผึ้งครับพี่น้อง โยนไป เดี๋ยวไปเก็บด้านล่าง โหสวยเลย ว้าว ชิ้นเดียวใส่ไม่ได้ ต้องทำสองชิ้นครับ หนึ่งชิ้นโอ้ยสวยโพด บับ ชิ้นที่สอง บับโอ้สวย ไปไปเอาลังข้างหลังอีกลังหนึ่ง อ่ะได้เลยด้านหลังนะตีแล้วครับพี่น้อง ว่าได้อยู่อยู่ในย่ามเนี่ยเดี๋ยวโยงพร้อมกัน เดี๋ยวจะไปลังที่สองกัน หมดละสุกอยู่ เราก็แอบแอบดู ไปเลย ลังนี้เป็นผึ่งใหม่ครับดูห้องน้ำไปว่าเทินขึ้นมา เอ๊ะสะเทือน เออหัวหน้าไหม ปอด ลังเชียงกระดาษครับ โอ้หัวหน้าเท่ากันลังเมื่อครู่นี้เลยครับ ผู้ใหญ่สวย สวย เออ เดี๋ยว หอยครบไว้แป๊บหนึ่ง นั่นละ อ่ะ ด้านหนึ่ง สวยเหมือนกันตั้งกล้องครับเรื่องกระดาษ อีกสักครู่ ลุย กันเลย หัวน้ำหลังนี้ จัดไป กับเกสร มึกถุงใหม่มาแล้วไก่ถุงแกง นี่ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง ไปทำหนู เกสร จะเยอะไปไหนเนี่ย อืมเกสรมา ออด อัศจรรย์แท้ หัวน้ำ เกือบเท่าลังแรกไป ก็เท่ากันแหละดูทรงเลย โอ้ยเยอะๆเกือบ อ่า สวยไปลง อ่ะเห็นหรือเปล่า ถึงพื้นแล้วพันไก่มารับแล้ว ลงกันเลย โอ้เชือกไปยาวไป ไปลง สุดยอดอ่ะโอเคครับ
ครับ
เขาขอแค่นี้ครับพี่น้อง ลังชิ้นเดียว อ่ะโอ้โหลังสวยๆห่อไปตองอย่าง ขอบคุณ Fc สำโรงครับพี่น้อง เราที่เหลือเราอะแบ่งกับพันไก่สุดยอด เกสรจะเยอะไปหน่อยครับช่วงนี้ โอ้เกสรเป็นโลเลยนะพันไก่ เฮ้ย
มันอร่อยไหมลองชิมก่อนเลย
เรากินดู หัวน้ำก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ฮะ เตรียมอุปกรณ์ใส่ตะกร้าเอาลังใส่ตะกร้าครับ ครับพี่น้องลงมาเรียบร้อยครับพี่น้องก็แบ่งสรรปันส่วน เราก็ได้ลังชิ้นหนึ่งแล้วล่ะอยู่ในตะกร้า ปิด พาไว้ดีเดี๋ยวหมด เดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวแดดมันจะทำให้ ลังละลายแม่ค้าต้องการ ส่วนหัวน้ำ อ่าคนนี้ครับหัวน้ำก็เกสร เกสรอยู่ด้านล่างจะกิโลนี่ครับหัวน้ำก็แบ่งกันกับพานไก่ คนละ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหขอบคุณพานไก่กับทอยที่มาช่วยแจม ฮะขอบคุณทอยด้วยแล้วก็ขอบคุณพานไก่ ไก่คนหากินครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับผม
โอ้โหยอดวิวดีเลยโอ้โหจะป่าเดี๋ยว
ต้องลองเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องไปหาสู่ป่าเดี๋ยว
โอ้ย เราก็บ่แต่หาหนูดิ เมื่อเช้านี่ก็ทำหนูโอ้ยทำหนูกันเรื่องสาย ไม่ทำก็เดี๋ยวจะเสีย ต้องรีบทำครับพี่น้อง เราก็มาตีผึ้งต้นเดียวสองลังครับพี่น้อง อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผม ต้นเดียวสองลัง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ